โหมดมาตรฐานนะครับเดี๋ยว
โหมดมาตรฐานสำหรับตัว Haval H6 Plug-in Hybrid นะครับ ไป 5 4 3 2 1 50 70 90 100เฮ้ย เร็วกว่าว่ะ เออ ดูนะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ104 105ทีนี้ลองโหมดสปอร์ตกันดูนะครับ เร้าใจขึ้นมาอีก 20% นะครับ ดูซิว่า0ถึง100เป็นไง 3 2 1 30 50 70 90 100 9.7 ว่ะ ช้ากว่าเมื่อกี้ว่ะ เดี๋ยวยาวๆหน่อยดิยาวๆหน่อยดิ ยาวๆหน่อยดิ
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ และ Cokey P สารถีของผมในทุกๆทริปของเรานะครับ
สวัสดีครับ ตะโกนเข้าไป
ตะโกนเข้ามานะฮะฝากเปิดไฟให้ผิวผมนิดนึงครับเพื่อน
อะไรนะ
เปิดไฟให้ผิวผมหน่อย สลูปมาเลย
อ๋อสรุปเอาสรุปเหรอ
สลูปมาเลย
เอากระจกเลยใช่ป่ะ
เอาว่าไม่ต้องดิฝนตกเพื่อน <laughs> เฮ้ยถ้าเปิดมาผมไม่เปียกนะคุณที่เปียกนะเพื่อน
เออ ผมมาเปรียบเพราะมันเปิดข้างหน้าดีกว่าลืมไป
จุดเด่นของรถคันนี้เลยนะครับ ก็คือเนี่ยแหละ Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่ที่ยาวมาจนถึงแถว 2 นะครับ ในตัว Haval H6 และคันนี้ที่เราอยู่กันตอนนี้คือ Haval H6 Plug-in Hybrid ที่สามารถ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับ ชาร์จ DC ได้ CSS Type 2 Combo เนี่ย เคลม 201 กิโลเมตร แต่ใช้จริงๆ ก็อาจจะได้สัก 150 ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ คลิปนี้เราพามาลองนั่งกันกับรถ Plug-in Hybrid คันนี้นะครับ จะเรียกว่ารถไฟฟ้าเนี่ย Great Wall บอกว่าคุณจะเรียกว่ารถไฟฟ้าก็ได้นะ เพราะว่าจริงๆ แล้วการขับเคลื่อนที่ไปได้ 150-200 กิโลเมตรเนี่ย ก็ไม่ได้ต่างไปจากรถไฟฟ้าอีกหลากหลายรุ่นในตลาดนะตอนนี้แต่เรามีเครื่องยนต์ที่ใช้ในการปั่นไฟได้ เพราะว่าเครื่องยนต์ของตัว Haval H6 Plug-in Hybrid นะครับทำงานได้ 3 รูปแบบก็คือ EV เพียวเลยนะครับแล้วก็เป็น Hybrid Series ก็คือเอาเครื่องยนต์มาปั่นไฟให้มอเตอร์ นะครับแล้วก็มอเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยปั่นปุ๊บเข้าแบตแบตเข้ามอเตอร์ที่เป็น traction motor ขับเคลื่อน และแบบที่ 3 ก็คือแบบ direct กับ parallel ก็คือทำงานคู่ขนานกันไประหว่างเครื่องยนต์ แล้วก็ตัวมอเตอร์ EV นั่นเอง ในเรื่องของระยะการใช้งานทราบกันอยู่แล้วนะครับผมว่าเคลมที่มาตรฐาน not even damn close ที่ 201 กิโลเมตร ใช้งานได้จริง 150 ชาร์จ 0-80 ได้ใน 35 นาทีแบบชาร์จ DC นะครับ CSS Type 2 Combo น่าจะเป็น Plug-in Hybrid รุ่นเดียวในตลาดตอนนี้ ที่สามารถชาร์จแบบ DC ได้ อันนี้ยอดเยี่ยมมาก เพราะว่าเขาตั้งใจเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนนิสัยของคนให้สู่รถยนต์ไฟฟ้าได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าต้องปรับตัวกับมันเยอะมากนะครับ มีการชาร์จไฟใช่ไหมใช่ชาร์จไฟที่บ้านได้ ชาร์จไฟที่สถานีชาร์จได้ แต่ในขณะเดียวกันก็เติมน้ำมันได้เมื่อกี้อะไรเพื่อน Super Splash
โอ้น้ำมันแอ่งแอ่งแอ่งมันนั่นมากแต่นิ่งนะ
แต่นิ่งนิ่งนะ แอ่งบัลเลอร์นิ่งนะ
เออ
นิ่งใช้ได้เลย นั่นแหละครับ มันคือการที่จะว่าไอเดียคล้ายๆ Nissan Kicks ก็ได้นะ แต่อย่าง Nissan Kicks มันก็ไม่ใช่แบตเตอรี่ใหญ่นะครับทำให้ราคาของเขาเนี่ยน่ารักขึ้นมากเลย แต่พอคันนี้นะวันนี้ราคายังไม่ออกนะครับ ราคาเขาจะประกาศวันที่ 7 ตุลาคม ก็มาลุ้นงานส่วนตัวผมว่าด้วยขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่มากนะครับ อาจจะทำให้ราคาของเขาเนี่ยขึ้นไปอยู่ในระดับ1.6 ล้านได้นะรอดูกันแล้วกัน เพราะว่า ผมเชื่อว่าก็ไม่น่าจะถูกอะสำหรับรถที่ให้แบตเตอรี่มาขนาดใหญ่มากขนาดนี้นะครับ รถคันนี้ยังคงใช้เครื่องยนต์ 1.5 เบนซินเทอร์โบ และก็มอเตอร์ตัวเดียวกับในตัว H6 HEV นะครับ แต่ด้วยแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น มันทำให้เขาสามารถที่จะปรับจูนในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าให้มีพละกำลังมากขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ ฉะนั้นในตัวนี้ PHEV เขาจะเคลมแรงม้าแรงบิดรวมอยู่ที่ 326 แรงม้า 530 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าพละกำลังมากที่สุดในรถกลุ่มเดียวกัน คลาสเดียวกัน ไซส์ยางใหญ่ขึ้นนะครับ จาก 225 เป็น 235 กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็น Star Matrix LED แบตเตอรี่นะครับลิเธียม ternary 34 กิโลวัตต์อาวมีการเพิ่มในส่วนของ Kick Sensor นะครับ hands free ที่ฝาท้ายเข้ามาแล้วลูกค้าที่ถามหา เขาก็เพิ่มมาให้ถือว่า Great Wall Motor เนี่ยหลาย ๆ ครั้งเราจะเห็นการปรับตัวตามความต้องการของลูกค้าในกลุ่ม หรือการแก้ไขปัญหาที่ทำได้ดีใช่ไหมโค้ก
ใช่ รู้สึกว่า feedback อะไรไปแล้วถึงบริษัทดีอะหลายๆอย่างมีการปรับ
รู้ ในโซเชียลในอะไรแล้วเขาแบบเขาขยับตัวไวเนาะ
ใช่จะขยับตัวไวมากแล้วก็ขยับไปในทิศทางที่ดีด้วยนะ เออ น่าสนใจอย่างนี้
รวมถึงการลงทุนอีก ตอนนี้ด้วยแผนการลงทุนของเขานะครับ เราเคยบอกไปในคลิปของตอนพา ชม preview ของตัว PHEV คันนี้แล้วนะว่าโอ้โหเขาลงทุนเนี่ยตอนนี้เขาลงทุนในแผน 5 ปีของเขาอ่ะคือ 22,000 ล้าน และในปี 2025 เขาจะลงทุนอีก 500,000 ล้านบาท ก็คือขยายโรงงานแล้วก็เหมือนจะเอาเป็น hub ในการทำรถ EV รถ Plug-in Hybrid รถ XEV ของเขาทั้งหมดอ่ะ อยู่ที่ประเทศไทยเลย ฉะนั้นถึงว่าเขาปรับตัวไวอะไรไวเพื่อเอาใจลูกค้าคนไทยด้วย แล้วก็เพื่อปรับ product ของเขาให้เข้ากับคนในภูมิภาคนี้ด้วยแหละ อันนี้ในความคิดผมนะ ทีนี้ครับสำคัญเลยคือที่เราพามาวันนี้คือการลองนั่งในส่วนของ H6 PHEV คันนี้ ขึ้นมานั่งครั้งแรกต้องบอกว่ายังคงประทับใจในความใหญ่โตโอ่โถงของเขากระจกข้างบานใหญ่ panoramic sunroof ขนาดใหญ่ การเก็บเสียงที่ทำได้ดีมากๆ เพราะว่ารถของเขานะครับมันจะสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้คือ EV กับ Hybrid เราก็เลยเลือกขับมาเป็น Hybrid เพื่อที่จะดูว่าอัตราสิ้นเปลืองถ้าเราไม่ได้วิ่งด้วย EV อย่างเดียวเนี่ยมันจะอยู่ที่สักเท่าไหร่ แต่เท่าที่ลองขับกันมานะครับลองนั่งกันมาเนี่ยส่วนใหญ่เลยเหมือนตัวระบบของรถนะครับจะเซต ให้การขับขี่ของตัวรถอ่ะ ขับเคลื่อนด้วยระบบ EV เป็นหลักเลย คือถ้าไม่ได้กระทืบแรงๆ หรืออะไรจริงๆเนี่ยช่วงที่โค้กเหยียบ take เนี่ยเครื่องแทบจะไม่ได้รู้สึกว่าติดขึ้นมาเลยเนี่ยเป็นการขับด้วย
อืม
EV หมดเลยฉะนั้นมันเงียบมาก และแทบไม่ได้รู้สึกถึงการทำงานของเครื่องยนต์เลย เก็บเสียงดีมาก วันนี้ฝนตกนะครับคุณผู้ชม ฝนตกแรงเลยแหละ มันก็จะมีเสียงฝนบ้างเสียงลมบ้าง แล้วก็เสียงน้ำที่เวลาเราลงไปในแอ่งอ่ะ มันก็จะมีซูซ่าบ้างนะ
เสียงดังเนี่ย
เนี่ยแต่ถือว่าเงียบเนาะ
เออ
ถือว่าเงียบนะเพื่อน เก็บเสียงได้ดี ยังคงเก็บเสียงได้ดี แล้วก็ยังคงให้ตัวถังที่โอ่โถงกว้างขวางนะครับ ช่วงล่าง H6 เนี่ยตัว HEV ตัวหรือว่าตัวไฮบริดเนี่ยผมก็โค้กบ่นเหมือนกันว่านุ่มไปโยนไปเวียนหัวไปตัว lane centering เนี่ยทำงานแล้วรถมันโยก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 สุดท้าย จบวันผมกับโค้กก็อยู่คอหานทั้งคู่ แต่พอเป็นในตัว H6 PHEV คันนี้ มันทำได้ดีขึ้นนะครับด้วยแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับการปรับจูนเซตช่วงล่างเนี่ยยังไม่มีข้อมูลของทาง Great Wall ออกมาว่ามันปรับสปริงปรับโช้คอะไรเท่าไหร่แต่มีการปรับแน่นอนนะครับเพื่อรับน้ำหนักของแบตเตอรี่น้ำหนักของระบบอินเวอร์เตอร์มอเตอร์ต่างๆที่เปลี่ยนเข้ามาที่มันจะหนักกว่าในรุ่นของไฮบริดเนี่ยทำให้โช้คมันมีความ firm ขึ้น แน่นขึ้นแต่นะครับก็ยังถือว่าเป็นรถที่นุ่มนุ่มนวลอยู่ดีอ่ะมันก็ไม่ได้แบบสปอร์ตขึ้นอะไรขนาดนั้นนะครับถึงมันจะแน่นขึ้นแล้วก็ตามมันก็ยังติดนุ่มมากอยู่ดีแล้วพอตัวถังใหญ่ๆแบบนี้มันก็จะมีอาการโคลงไปมาบ้างนิดหน่อยแต่ดีกว่า H6 ในรุ่นไฮบริดเยอะมากเลยคือก็ต้องแนะนำกันแหละว่าถ้าจะซื้อแล้วอ่ะมันก็แพงขึ้นมาเยอะนะตอนนี้ยังไม่รู้ราคานะแต่ถ้าคุณอยากได้รถไซส์ขนาดนี้คุณผู้ชม SUV ไซส์ใหญ่ แล้วเป็นแทบจะเป็น รถไฟฟ้าแล้วอ่ะ HAVAL ตัว H6 PHEV คันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับการนั่งเราเป็นยังไงตอนนี้เรานั่งด้านหลังนะครับทีแรกผมจะรู้สึกว่าตัวเบาะนั่งนะครับ ตัวเบาะรองเนี่ยค่อนข้างจะสั้นไปสำหรับผมเห็นไหมคุณผู้ชม มันจะแบบไม่ได้ยาวมากเต็มขานะครับแต่ด้วยช่วง legroom ของเขาที่ยาวมากเนี่ยมันทำให้ผมแบบ ยืดขาเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็ นั่งสบายดีบวกกับนะครับตัวเบาะเนี่ยมองด้วยสายตาอาจจะดูว่าเฮ้ยมันแบนมันแฟลตมากเลยบุ๋มลงไปนิดเดียวตามนั้นครับมันจะไม่ค่อยล็อกตัวเท่าไหร่แต่ตัวรถเองก็มันก็ไม่ได้โยนเยอะอยู่แล้วนะครับบวกกับครับมันจะมีพนักตรงนี้หน่อยนึงโหนกขึ้นมาตรงนี้ช่วยรับหลังล่างทำให้ผมรู้สึกว่าช่วงเบาะกับตรงนี้นั่งได้โอเคในระดับหนึ่งสำหรับผมอันนี้ต้องบอกว่าสรีระของผมนะผอมสูง180นั่งแล้วรู้สึกว่าโอเคนั่งไกลๆเงี้ยพอได้นะครับแล้วพอเป็นเบาะหลังเนี่ยมันสามารถที่จะปรับอิริยาบถได้เยอะนั่งตามใจชอบ ปรับได้เยอะอยู่แล้วมันก็ไม่มีปัญหาในเรื่องความเมื่อยสักเท่าไหร่แต่ของผมกลับกลายเป็นว่าที่เบาะหน้าอีกสำหรับคนนั่งเบาะหน้าเนี่ยผมมานั่งไม่สบายนะเพราะว่าเหมือนน้ำหนักเขาจะจมอ่ะไม่มีพนักหนุนหลังล่างที่หนาเท่าด้านหลังนะครับเพราะมันไม่มีลุมบ้าในฝั่งของตัวผู้โดยสารตอนหน้ามันทำให้
ค่ะฉันฟังอยู่ ขออภัยค่ะ ตอนนี้ไม่สามารถรองรับการทำงานนี้ได้
ไม่ได้พูดด้วย <laughs> มันเลยรู้สึกว่าหลังน้ำหนักก็ลงหลังน้ำหนักก็ลงก้นนะครับเลยมีช่วงที่เฮ้ยขาผมแบบโอ้ปวดเมื่อยเลยอ่ะก็คือปวดหลังแล้วมันลงขาเลยอ่ะสำหรับเบาะหน้านี่ผมนั่งแล้วไม่สบายเท่าไหร่ผมเลยย้ายมานั่งเบาะหลังก็เลยบอก feeling คุณผู้ชมหน่อยแล้วกันในการนั่งโดยสารเบาะหลังกันยาวๆแบบนี้นะครับนี่มีที่เท้าแขนวางแก้วแอร์หลัง USB-A 2 ตำแหน่งปุ๊บแอร์หลังเย็นเจี๊ยบเพราะวันนี้ฝนตกนะครับคุณผู้ชมแต่ส่วนตัวผมนะเท่าที่ได้ลองนั่งมาผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยปุ๊บ เห็นไหมนี่เบาะหลังมันเอนไม่ได้ แต่ถ้าเป็นตัว MG HS PHEV ปรับเอนได้ใช่แล้วมันเอนนั่งสบายกว่าและด้วยสรีระศาสตร์ของเบาะครับทั้งคู่หน้าทั้งคู่หลังเลย ตัวรถอาจจะแคบกว่านะแต่ MG HS อะเบาะหน้าเบาะหลังนั่งสบายกว่านั่งแล้วแบบกระชับกว่านะครับมีความเข้ากับสรีระศาสตร์ของคนอย่างผมหรือคนที่ตัวอ้วนกว่าผมเนี่ยแม็กกี้ไอ้บางลีฟอย่างเงี้ย บอกนั่งสบายมาก
เออ
หลับกันคอหักทั้งทางเลยแต่อย่างเงี้ยมันปรับเอนไม่ได้นะครับมันก็ประมาณนี้ ก็อาจจะเป็นข้อสังเกตแล้วกันสำหรับใครที่อยากได้รถที่แบบนั่งสบายอ่ะโอเค H6 กว้างมากใหญ่มากมี panoramic sunroof กระจกบานใหญ่แต่ในเรื่องของเบาะนั่งอ่ะผม ต้องใช้คำว่ามันก็นั่งโอเคไม่ได้ถึงกับว่านั่งสบายหรือว่ารับสรีระได้ดีขนาดนั้นนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ Haval H6 PHEV ในการพาลองนั่งแล้วก็รายละเอียดข้อมูลอื่นๆที่เราได้มาเพิ่มเติมถ้าสงสัยอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างแล้วก็เดี๋ยวจะมีแน่นอนคลิปลองขับจากพี่โค้กแล้วก็ซัดตึงฝากไปติดตามกันด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็แถมทิ้งท้ายให้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากทราบในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองที่เราขับในโหมดไฮบริดมา ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราขับขี่ด้วยโหมดไฮบริดเพื่อจะดูว่าในการขับขี่โหมดไฮบริดทั้งวันเนี่ยตัวรถให้อัตราสิ้นเปลืองได้แบบไหนนะครับซึ่งด้วยการที่เราขับขี่โหมดไฮบริดเนี่ยทำให้เราขับได้ตั้งแต่มีไฟจนไฟหมดเนี่ยจบอยู่ที่ราวๆ180 กิโลเมตรเลยครับในขณะที่ค่าเฉลี่ยของคนที่ขับด้วยโหมด EV เพียวเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ150 กว่าๆถึงเต็มที่ประมาณ 160 170 กิโลเมตรก็มีนะครับแต่ผมขับด้วยโหมดไฮบริดการมีมอเตอร์แล้วก็มีเครื่องยนต์เข้ามาช่วยสตาร์ทในบางช่วงเนี่ยนิดหน่อยเท่านั้นเองขับจากกรุงเทพไปถึงนครนายกเนี่ยใช้น้ำมันไปไม่ถึงลิตรแต่ได้ระยะถึง180 กิโลเมตรเลยนะครับส่วนขากลับไม่มีการ reset trip ขับจากนครนายกกลับมากรุงเทพอัตราสิ้นเปลืองคันผมอยู่ที่ประมาณ 24 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับส่วนมีคันที่ขับจากกรุงเทพไปคอนยกให้ไฟหมดเลยแล้วขากลับขับด้วยโหมดไฮบริดจากคอนยกกลับมานะครับว่าง่ายคือไม่มีไฟแล้วนั่นเองก็ต้องบอกคุณผู้ชมตามตรงว่าไม่ประหยัดเลยนะครับเพราะว่ามีพี่นักข่าวท่านหนึ่งกดกลับมาใช้คำว่ากดกลับมานะครับอยู่ที่ 7-8 กิโลเมตรต่อลิตรเลยหลังจากที่ไฟหมดฉะนั้นถ้าจะใช้งานให้ประหยัดแม้จะเป็นการเดินทางไกลต่างจังหวัดแต่ด้วยระยะการใช้งานจริงของเขาที่ 150-170 กิโลเมตรตีคร่าวๆนะครับทำให้คุณอาจจะจอดช้าทุกๆ200 กิโลเมตรก็จะประหยัดค่าน้ำมันไปเยอะเลยแต่ก็อาจจะต้องไปจ่ายค่ากาแฟค่าชาร์จไฟแทนนะครับวันนี้มันเป็นทริปสั้นๆครับก็ทดสอบเท่าที่จะทำได้
หยิบออกมาป๊าอ้าวไม่ได้เปิด